เพจนุกเกอร์โซน ฉลองเปิดร้านเติมเพชร ตอนนี้เติมเพชรให้ลูกค้าฟรี และมีโปรแถมอีก 100 เพชร จดลงทะเบียนการค้าแล้ว รับเติมเพชรแบบ UID และ Mail Pass ปลอดภัย 100%แจกโค้ดสุ่มรหัสฟรีไฟทุกวัน ลิงก์เพจใต้คลิปเลย
นะครับต้องกราบสวัสดีทุกท่านนะครับอยู่ผมนายดีเคนะครับวันนี้ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามาก็จะเป็นคลังแสงอาวุธนะครับมาดูก็จะเป็นในส่วนของเจ้าซองยาว MP40 แล้วก็ AK แล้วก็ AKM8 นะครับคุณดูนะ ก็คือเดี๋ยวพี่จะอธิบายก่อนนะครับคุณดูก็คือมันจะเป็นสุ่มครบ100 ครั้งการันตี1กระบอกนะครับคุณดูนะ ใช้ได้ก็คือใช้เหรียญใช้โทเค็น FF นะคุณดู เพื่อนำไปแลกนะครับไปแลกปืนเนาะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวพี่พาไปดูเนาะ ก็คือพี่มีแล้วนะครับก็คือจะเป็น ในส่วนของเจ้า3กระบอกเนาะ ก็คืออธิบายฟังก่อนนะครับ ก็คือมันจะไม่มีเหรียญโทเค็น FF ให้เนาะอันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดข้อผิดพลาดหรือว่าตั้งใจขึ้นมาอันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันมีการันตี 1,500 เพชรต่อ1กระบอกนะครับคุณดูนะแล้วก็มีสิทธิ์ออกซ้ำนะครับผมนะย้ำว่ามีสิทธิ์ออกซ้ำพี่ขาดแค่กระบอกเดียวนะครับคนดู ก็คือสมมุติว่าพี่ได้กระบอก M8 ซ้ำหรือ AK หรือว่า MP0 ซ้ำพี่จะได้มาแค่5โทเค็นต่อ 1,500 เพชร สมมุติออกซ้ำ3รอบพี่ก็จะได้ เท่าไหร่15 โทเค็นเพื่อในการแลกนะครับก็ตีไป5โทเค็นต่อ 1,500 เนาะคนดูเนาะถ้าไม่ออกเนาะแต่ถ้าออกก็คือโชคดีไปเลยนะก็คือมันจะออกเลย มาตอนนี้พี่มีอยู่ 1,968 เพชรถ้าไม่ได้รอบนี้ก็คือต้องรอกลางเดือนนะครับรอพี่มีเพชรเติมก่อนนะ มา ขออนุญาตซูมเลยดีกว่า นะครับผมนะ โอ้ เดี๋ยวสักครู่นะ พี่ขอมาเปิดเสียงก่อน มา เพื่อในการอรรถรสในการกดของเราครับ โอ้โห <coughs> มา ผมมี 1,900 จะออกหรือเปล่า แต่มันมีการันตีเนาะ 1,500 ออกแน่นอน ถามว่าเกลือไหม ไม่ครับมันไม่เกลือนะคนดูผมบอกเลย ก็ถือว่าเป็น ไม่เกลือเนาะ ขออนุญาตสุ่มมันแล้วกันเนาะผมว่าเขาไม่น่าผิดพลาดหรอก มาขออนุญาตสุ่มแป๊บ โอ้ยจอกให้คอยบอนี้ มาดูนะครับว่า 1,500 มันจะออกปืนอะไรให้ผมกันเนาะ ฮึบ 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 มาขออนุญาตสุ่มต่อ ผมว่ารอบนี้นะต้องออกแหละผมว่ารอบนี้ต้องออกแหละ ปึ๊บ อึ๊บ มาวะ โอ้โหใจสลาย <laughs> ใจสลายว่ะคนดู ไปเอาให้หมดแล้วกัน ก็นะครับปรากฏว่า เกลือครับผม สำหรับคนที่มีปืนแล้วเนาะอันนี้ย้ำว่าเกลือสำหรับคนที่มีปืนแล้วแต่ไม่เกลือสำหรับคนที่ยังไม่มีปืนก็ลองมาสุ่มกันได้เนาะคนดูนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเกิดจากข้อผิดพลาดหรือว่าอะไรเนาะอาจจะแบบไม่ผิดพลาดก็ได้อาจจะแบบเขาทำมาแบบนี้ต้องสุ่มให้ได้ถึงจะได้ซ้ำอะไรแบบนี้เนาะคนดูเนาะ <laughs> เอาไว้เจอกันวันที่15นะลูกนะไว้เจอกันลูก ตอนนี้หมดเพชรละ หมดตัว
Chegou a hora, solta o som.
<laughs> หมดตัวหมดเนื้อหมดตัว ก็สำหรับกิจกรรมนี้พี่ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับคุณดูนะ ใครชอบกิจกรรมนี้ลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับคุณดูนะ เพื่อจะไม่เกลือในคลิปหน้านะครับคุณดูไว้เจอกัน